เช้าวันนี้ ก็ มาออกกำลังกายตามปกติครับ วันนี้มาทาง ซอยเพชรเกษมหกสิบสาม ซึ่งตรงนี้เป็นสถานที่ค่อนข้างจะสวยงามครับ ต้นไม้ ต้นประดู่นี่นะครับจำนวนมาก ก็ใกล้จะเป็นซุ้มประโลงครับประโลงต้นไม้ตรงนี้ สักพักหนึ่งกทมก็จะ มาตัด ตัดใบออกก็เลยจะจะไม่สวยแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เริ่ม หน้าฝนหน้าเข้าหน้าฝน ใบไม้ก็เริ่มที่จะ มีอากาศก็จะบริสุทธิ์ขึ้น เราก็จะมาออกกำลังกายผ่านทางนี้ ซึ่งเช้าๆนี้ก็ยังดีอยู่ครับรถ จะน้อย พอเจ็ดโมงครึ่งรถ เปิดเทอม ตรงนี้จะเปิดนะครับเราก็จะ มาเช้าๆนี้นี้ก็รถจะติดยาวเหยียดเลยครับ ถ้าซอยนี้เป็นซอยที่ ผ่านไปได้หลายทาง ผ่านไปทาง กาญจนาก็คือผ่านทาง กาญจนาออกทางศักดิ์สิทธิ์ครับ ผ่านทาง เอกชัย ผ่านทาง ซอยเพชรเกษมหกสิบเก้า ไปซอยแปดเจ็ด